กราบนมัสการหลวงพ่อพระครูภาวนาสารคุณ ผม นายวิเชียรคำศรีนะครับ เป็นตัวแทนของคุณอมร พงษ์เพตารัตน์ คุณเพียงมณีจันทรมณี เบื้องต้นเราก็มีการปรึกษาหารือกัน3ท่าน3คนว่า เราจะ ทำอะไรเพื่อเป็นประโยชน์ ต่อสาธารณะ หลวงพ่อเลยมีดำริกับทางผมว่าถ้าเป็นไปได้ หลวงพ่ออยากจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อพระสงฆ์ท่าน คิดกันขึ้นมาว่าเราจะสร้างอาคาร ที่จะรักษาพระสงฆ์ ตัวอาคารทั้งหมด 4,600,000 บาท ใช้เวลาในการก่อสร้างระยะเวลาทั้งหมด 6 เดือน แล้วเราก็นำจัดหาจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งหมดดำเนินการจัดซื้อหาเองด้วยเงินบริจาคจาก ลูกศิษย์ทางหลวงพ่อท่าน
กับผมนายแพทย์ศศิพงษ์และเจริญผู้อำนวยการโรงพยาบาลปะคำ โรงพยาบาลปะคำก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2530 แต่เดิมเป็นโรงพยาบาลขนาด 10 เตียง ปัจจุบันได้พัฒนาขึ้นมาเป็นโรงพยาบาล 30 เตียง ซึ่งได้เปิดให้การตรวจรักษาผู้ป่วยทั่วไปที่มารับบริการตลอดจนพระภิกษุสงฆ์และสามเณรที่อาพาธซึ่งเดิมโรงพยาบาลปะคำไม่มีห้องพักสำหรับพระภิกษุที่เข้ามารับการรักษาภายในโรงพยาบาล ต้องนอนพักรักษาในห้องซึ่งรวมกันกับผู้ป่วยทั่วไป ก็ทำให้ไม่สะดวกในการให้บริการแก่พระภิกษุสงฆ์และไม่สามารถให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางคณะลูกศิษย์ นำโดยคุณอมรพงษ์เพตารัตน์ คุณเพียงมณีจันมณี คุณวิเชียรคำศรีเป็นผู้บริจาคปัจจัยและดำเนินการในการก่อสร้าง เพื่อถวายหลวงพ่อดำรงสุจิตโต งบประมาณในการก่อสร้าง อาคารตึกสงฆ์เป็นจำนวน 6,500,000 บาท โดยตึกสงฆ์อาพาธสุจิตโตประกอบด้วย ห้องสามัญรวม โถงพักคอย ห้องพระ ห้องพิเศษ ห้องความดันลบ และห้องพยาบาล
เพราะว่า แรกเลยที่เขาเสนอมาเนี่ยมันต้องมีประมาณ 1 ล้าน อันนี้เป็นการนำเสนอ
ก็ขอเจริญพรท่านนายแพทย์พิเชษฐ์ พืชขุนทศประธานฝ่ายฆราวาส พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูภาวนาสารคุณรู้สึก ท่านปราบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูภาวนาสารคุณ พร้อมคณะ ศิษยานุศิษย์ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาค จึงได้ดำริ สร้างอาคารสงฆ์อาพาธขึ้น โยภิกขเว มังอุปถะเหยยะ โซคิลานังอุปถะเหยยะ ผู้ใดอุปถาก พระภิกษุผู้อาพาธป่วยไข้ เสมือนได้อุปถากเราตถาคต บัดนี้ถึงเวลาที่จะได้มอบอาคารสงฆ์สุจิตโต ให้กับโรงพยาบาลอำเภอปะคำ เพื่อจะได้ดูแลรักษาภิกษุอาพาธเป็นลำดับต่อไป
อาคารสงฆ์สุจิตโต พระครูภาวนาสารคุณ หลวงพ่อดำรงสุจิตโต เจ้าอาวาสวัดบ้านปลื้มพัฒนา ตำบลโคกมะม่วง อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ ได้มอบอาคารสงฆ์สุจิตโต ซึ่งเป็นอาคารผู้ป่วยในสำหรับดูแลรักษาพระภิกษุสงฆ์อาพาธโดยเฉพาะ ให้แก่โรงพยาบาลปะคำ ตำบลปะคำ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ ณ วันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2565 อาคารสงฆ์สุจิตโต เมื่อเปิดใช้งานแล้ว สามารถรองรับการดูแลพระภิกษุสงฆ์อาพาธได้เต็มที่รวม 13 เตียง โดยพระภิกษุสงฆ์จะได้รับการดูแลรักษาเป็นสัดส่วนแยกจากคฤหัสถ์ ทำให้เอื้อต่อการปฏิบัติธรรมให้อยู่ในพระธรรมวินัยได้ ขออานิสงส์กุศลบุญ ในการจัดสร้างอาคารสงฆ์สุจิตโตครั้งนี้ เป็นพลวัตปัจจัยให้คณะผู้มีจิตศรัทธา คณะผู้ดำเนินการ และคณะบุคลากร โรงพยาบาลปะคำทุกท่าน เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดไป พระครูภาวนาสารคุณ หลวงพ่อดำรงสุจิตโต เจ้าอาวาสวัดบ้านปลื้มพัฒนา 5 เมษายน 2565
กับผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทางโรงพยาบาลปะคำนะครับ ที่ ได้ เชิญกับผมมาเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็มาเป็นประธานในการเปิดอาคารสงฆ์สุจิตโตในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตว่าเป็นตัวแทนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ในการรับมอบอาคารแห่งนี้ ซึ่งงบประมาณในการก่อสร้างในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นงบประมาณที่มีความคุ้มค่านะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านพระครูภาวนาสารคุณ หลวงพ่อดำรงสุจิตโตและคณะลูกศิษย์ ตลอดทั้งพี่น้องชาวอำเภอปะคำ ที่ท่านได้เล็งเห็นความสำคัญและการมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงพยาบาลปะคำให้มีความพร้อมในการดูแลรักษาสุขภาพพลานามัยของพระภิกษุสงฆ์และพี่น้องประชาชนนะครับขอให้ท่าน มีสุขภาพที่ สมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ผมขอเปิดอาคารสงฆ์สุจิตโตณบัดนี้ครับ
ยันโต โพธิยามุ เลส พยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโห ยชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทเวโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาป โต ปโม
ก็
ตติสุนัข
สรุปสุดท้ายเลยเนาะ ก็คงจะไม่ออกชื่อใครเราคงรู้หมดแล้วทุกคน ตึกหลังนี้เกิดขึ้นก็เหมือนเราที่เราได้ฟังมาตลอดรายงานตลอด ก็มาสำเร็จลุล่วงไป ตามวัตถุประสงค์ เราเป็นชาวพุทธ เคารพในพระพุทธเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์ ก็ไปเห็น ทางหลวงปู่ศรี ทางขอนแก่นเพิ่นได้สร้างโรงพยาบาล แล้วก็ให้พระสงฆ์อยู่ให้โยมผู้ชายมาเป็นผู้ดูแลประมาณนี้ อำเภอปะคำยังเป็นอำเภอบ้านนอกอะไรอะไรยังไม่สมบูรณ์ ถ้าทางอำเภอวารินก็รู้สึกว่าสมบูรณ์มากกว่าประมาณนี้ ถ้าทำอะไรที่เป็นประโยชน์ก็อยากไปอำเภอปะคำ ก็เลยพูดถึงโรงพยาบาล ก็ได้ช่วยเหลือมาเหมือนกับพวกเราทั้งหลายที่ได้ฟัง หลวงพ่อไม่มีอะไรมีบาตรลูกเดียวอุปัชฌาย์ให้มาตั้งแต่วันบวชผ้าไก่เดียว ก็ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆมาอยู่บ้านปื้มกันนานอย่างนี้ละ ก็เลยอยากให้ชาวบ้านอำเภอปะคำเรามีส่วนร่วมมีความสามัคคีรวมทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ด้วย อยากให้เป็น ความสามัคคีมาร่วมกันหลวงพ่อเลยดำริว่าโอ้อยากให้ชาวบ้านทางอำเภอปะคำเราให้มีส่วนร่วม บาทหนึ่ง2 บาทก็ไม่ว่า นั่นคือการร่วมกัน นั่นคือความเอาน้ำใจมารวมกันเพื่อความสามัคคีเราจะได้ดูแลกันต่อไป แต่นั้นก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายทุกคนบุญกุศลทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นกัน กับการกระทำพวกเรา ขอให้มาคุ้มครองปกป้อง พวกเราทั้งหลายทุกคนให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขตามความปรารถนาของผู้ให้ของผู้รับต่างๆเนี่ยเนาะ เอาในที่สุด รับพรที่นี่ สัพพโรคาวินิโมโต สัพพวัติโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวสัพพิ วิวัชชันตุสัพ วินาศตุมาเต
พี่น้อง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
ภวัตวันตราย
ไม่ได้ตั้งตัว ต้องขอบคุณท่านพิธีกรอย่างยิ่งจริงๆที่ให้เกียรติผมพร้อมคณะ ที่จะกล่าวอะไรแสดงความรู้สึก ไปยังพี่น้องชาวอำเภอปะคำ ผมกราบเรียนด้วยความเคารพว่าวันนี้ภาคภูมิใจเป็นที่สุด โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูภาวนาสารคุณอันเป็นที่รักของพี่น้องชาวอำเภอปะคำท่านได้เสียสละ รวบรวมทุกสิ่งอย่างให้เกิดงานในวันนี้ ถ้าไม่มีบารมีของหลวงพ่อ ก็คงไม่มีวันนี้ของพวกเรา